อ้าวเป็นไรนะน้อเนี่ย เย้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ จะทำยังไงเนี่ยเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนดึงบ่ โอ้ย ยับจะนับ โอ้ต้องต้องต้องถึงรถกับข้าวแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ ได้ช็อตเด็ดนิดหน่อยนะครับ เสี่ยคิง หี เย็นนี้ต้องเสียเราแล้วครับเสี่ยคิงเนี่ย <laughs> เสียเราแล้วเด้เสียเราเด้อแรกเสียเราเด้อ เดี๋ยวเราไปเยาะเย้ยเสี่ยคิงก่อน โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยกลัวโดนเยาะเย้ยหน่อ <laughs> เราจะทำยังไงทีนี้ เราก็เทดินไปแล้วกัน นะครับ โอ้ อย่าบอกนะว่าจะเอารถขายกับข้าวเข้าไปติดลมอีกเนี่ย ยับครัง ทีมงานก็ ช่วยกันดีครับ ฝั่งโค้งก็โอเคครับทีมงานนี้ นี่ครับวันนี้มีสาวสวยมานั่งหน้ารถด้วยครับ วันนี้ก็มาขับรถนะครับก็ หัดไปด้วยก็ถือว่าโอเคครับผ่านครับ สำหรับน้องเตยเรานะ ก็ ช่อง YouTube น้องเขาก็มีเด้อ ช่องต่อเตยทางหลวงนะครับก็ ไปติดตามด้วยแล้วกัน โอ้เลขศูนย์สองตัวเลยเนี่ย โอ้ รถขายกับข้าวเรา สบายสบายครับจิบจิบว่างั้น ส่วนเสี่ยคิงก็ ไปแล้วครับ นี่ก็เราจะเปิ้ลฉายาร้อยสิบห้าขับรถรุ่นไหนก็แรงเท่าร้อยสิบห้าเหมือนเดิมว่างั้น ขยับจะนับ อัดไปเลยบูทเท่าไหร่เนี่ย บูทสิบหกนะครับ โอ้ลูกเพ่จอดรถอะไรหน่อยอย่างนี้เนี่ยเนาะอี เหยียบจะนับ ไม่จอดลงข้างทางเหรอลูกพี่เอ้ย ทางแหงแคบอยู่เนาะ เจ้าก็มาจอดจังสิเนาะลูกพี่
น้ำเปล่า
โอ้ยับครัง
มาเล่นน้ำ
<laughs> มีรถมาไหมเอ่ยนี่ก็เป็นทางเข้าผาแต้มนะครับ เอาหอนหวานๆโชว์หน่อย อ่ะ ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวซัดเต็มๆเหนียวไปเลยเนาะ เดี๋ยวพาซัดเต็มเหนียวไปเลย เป็นไง สุดจัดไหม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็ให้ดู อ่าช็อตเด็ดของเสี่ยคิงละกันวันนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้ามีคลิปเด็ดๆใหม่ๆเดี๋ยวผมจะ นำเสนอให้ดูให้ฟังนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องเตยขับรถเก่งกว่านี้เดี๋ยวผมจะปล่อยน้องเตยขับคนเดียวเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเต็มๆเลยผมน่าจะอยู่นี่อีกวันสองวันแล้วครับ ผมน่าจะอยู่นี่อีกสักวันสองวันนะเดี๋ยวน้องน่าจะเก่ง พอที่จะปล่อยได้นะครับ วันสองวันเนี่ยนะครับ ก็จะ ให้สาวๆ คาดว่าน่าจะอายุน้อยที่สุดแล้วครับ ขับรถดำนะครับ เดี๋ยวจะ ผลักดันน้อง ช่วยๆฝาก เอฟ ซี ช่วยหน่อยเด้อ เข้าไปติดตาม ช่อง ต่อเตยทางหลวงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดันไปอีกทางเดี๋ยวมีโอกาสพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนถ้ามาแถวนี้เดี๋ยวพามา ทำคลิปน้องอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย